นั่นแหละ 3 อยู่ตรงนี้ 0 มาตรงนี้นะครับ ตรงๆเลยนะครับ 0330 แล้วงวดล่าสุดนะครับวัน สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ ทุกท่านกันเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในที่ในสูตรต่อเนื่อง ซึ่ง หวยงวดล่าสุดออกวันพฤหัสนะครับ มันก็ไปตรงกันกับในปี 60 แล้วก็ในปี 49 นะครับ ก็ตรงกันยังไงนะครับ ผมเชื่อว่าในสูตรนี้นะครับ ผมว่าเข้าแน่นอนนะครับ มั่นใจว่ามาแน่นอน เพราะว่ามาแบบนี้แล้วนะครับเนาะ แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกเนาะ พอหวยออกจริงๆอาจจะไม่มาก็ได้นะครับเนาะใครที่ชื่นชอบก็นำไปจับแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในเลขนี้นะครับ ก็นั่นแหละในปี 60 นะครับ คล้ายกันกับในปี 66 ยังไง ก็คือในงวดวันที่ 17 นะครับเนาะ วันที่ 17 ก็ 17 มกรานะครับ เนี่ย ก็ออกวันอังคารเหมือนกันนะครับ 1 กุมภา ออกวันพุธเหมือนกันนะครับ 16 กุมภาออกวันพฤหัสเหมือนกันนะครับ นั่นแหละก็ออกเหมือนกัน เลยนะครับ จนทั้งปีนะครับ ในปี 60 กับปี 66 ออกเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งอันนี้ นะครับก็จะเป็นในตัวเลข 3 ตัวบนของในปี 60 นะครับ นั่นแหละเราจะเอามาเป็นในเลขเด่นนะครับ ซึ่งถ้าจับจริงๆเนี่ยนะครับก็เข้ามา ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ ถ้าเอาในปี 60 นะครับ มาเป็นเลขเด่นของในปี 66 เนี่ยเข้ามาตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ เข้ายังไงมาดูกันนะครับ นี่แหละไล่มาตามนี้เลยนะผมก็เขียนแยกออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือในเลข วันที่ 17 นะครับ มกราคมปี 60 นะครับนี่แหละอันนี้คือผลของปี 60 นะครับ ในแต่ละวันนะครับ แล้วก็ตรงข้างล่างนี้ สีน้ำเงินก็คือผลของในปี 66 นะครับ เนี่ยวันเดียวกันเลยนะครับ 17 ก็ 17 เหมือนกัน 1 กุมภาก็ 1 กุมภาเหมือนกันนะครับ นั่นแหละก็เป็นวันอังคารวันพุธวันพฤหัสก็ตรงกันคล้ายๆกันนะครับเนี่ย1 มิถุนายนนะครับปี 60 นะออกวันพฤหัสนะออก 630 นี่ก็วันพฤหัสเหมือนกันนะครับมาไล่ดูกันเลยนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับก็คือเราจะเพิ่มแต้มนะครับจับเพิ่มแต้มในหลัก10นะครับ แล้วก็ในหลักหน่วย เนี่ย เพิ่มไปเป็น 5 6 7 เพิ่มไปในหลักหน่วยเป็น 7 8 9 เนี่ย เพิ่มมาแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะเอาในตัวเด่น 3ตัวนี้มาเป็นในตัวเด่นก็คือ7 8 9นะครับ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับตัวเนี้ยตัว7 8 9ในหลักหน่วยเนี้ยก็จะมาในหลักหน่วยของในปี66ด้วยนะครับ มาดูกันนะว่าจะมาไหมก็คือจะเอาตัวนี้ จับในหลักหน่วยแล้วก็ตัวนี้เป็นหลัก10ก็จะมี1 5 6 7นะครับเนี่ย19เนี่ยเห็นไหมครับก็มานะครับมาในที่ในบนนะครับ2ตัวบน1อยู่ตรงนี้ นี่9นี่ครับ จับแบบนี้นะครับ แต่ถ้าจับหมดนี้ก็มันเยอะไปนะครับถ้าไล่ดูนี่ก็ได้ประมาณ3 3 6 3 3 12คู่นะครับเนี่ย ถ้าไล่ดูแล้วก็จะเป็นประมาณ12คู่เนาะใช่นะครับก็จับไป7 1 7 5 7 6 7 7เนี่ย ก็มานะครับ19ตรงๆเลยนะถ้าเอาตรงนี้เป็นหลักหน่วยนะครับต่อมานะครับกุมภาพันธ์นะครับก็เพิ่มแต้มเนาะก็จะเป็น7 8 9ก็จะเป็น2 3 4เนี่ย ก็เพิ่มแต้มผลของในปี60นั่นแหละนะครับ นั่นแหละผลก็ออกในที่ใน41192เนี่ยก็เอาเนี่ยแหละ3ตัวเนี่ยเป็นเด่นๆจับไว้ให้อยู่ในหลักหน่วยนะครับ เนี่ย2เนี่ย9เห็นไหมครับ มาตรงๆอีกแล้ว ต่อมานะครับวันที่16กุมภาพันธ์นะครับเหมือนเดิมเลยนะเราก็จะเพิ่มแต้มนะครับหลัก10นะก็จะเป็น1 2 3หลักหน่วยเป็น6 7 8นะครับก็จะได้นะครับ ใน8 8มา7นี่ครับ7มาในหน่วย10มาทั้งหลัก10เนี่ยถ้ามันชนกันแบบนี้ก็จะได้น้อยๆคู่หน่อยนะครับเนี่ยก็มาตรงๆอีกแล้วนะครับ สลับกันนะหรือเปล่านะมาบนมาล่างแล้วก็มาบน นะครับมาดูในวันที่1มีนาคมนะครับ ผลของปี60นะครับ3ตัวบนนะเพิ่มไปในหลัก10ก็จะเป็นนี่ที่5 6 7อันนี้ก็เป็น3 4 5แค่นี้เลยนะครับไม่ได้ทำอะไรยากเลยนะสูตรนี้ง่ายๆนะครับ เนี่ยก็ออกมา5เนาะเนี่ย5 5นี่แหละนะครับ แค่นี้แหละนะครับ จับตัวเด่นในหลักหน่วยมาดูวันที่16มีนาคมนะครับหลัก10เพิ่มไป6 7 8หลักหน่วยก็เป็น3 4 5นั่นแหละนะเอาเด่นๆเลยก็คือเอาตัวนี้แหละเป็นหลักหน่วยนะครับแล้วก็มาจับกับใน4ตัวนี้นี่4ตัวนี้นี่1 2 3 4มาจับกับในชุดนี้ นั่นแหละนะครับก็มา7 3นี่บนล่างเลย นั่นแหละนะครับก็เนี่ยเท่าที่ไล่ดูเนี่ยมาแทบทุกๆงวดเลยนะครับต่อมานะครับใน1เมษายนนะครับผลของปี60นะครับออก785นะครับเพิ่มไปในหลัก10 8เป็น9เป็น0นะครับ5เป็น6เป็น7เอาฝั่งนี้เป็นตัวเด่นๆเลยนะครับ5 6 7ติดไว้ในหลักหน่วยนะครับผลออก907นะครับนะก็มาตรงอยู่แล้วนะครับเนาะเนี่ย เอาฝั่งนี้เป็นหลักหน่วยแล้วก็ฝั่งนี้เป็นในหลัก10 07ตรงตรงแข็งๆเลยครับนะ ต่อมานะครับวันที่16เมษายนนะครับผลของปี60นะครับนำจับมาเพิ่มแต้ม3ตัวบนนะครับ2ก็จะเป็น3แล้วก็4อันนี้เป็น901นะครับก็จะได้ตัวนี้เป็นหลักหน่วยเนาะ1นี่ครับ71เนี่ย นะโอเคไหมครับเนาะไม่งงนะครับง่ายๆเลยแค่นี้ไม่ต้องไปจับไปบวกไปลบอะไรแค่เพิ่มแต้มเท่านั้นนะครับมาดู2พฤษภาคมนะครับ3ตัวบนปี60ออก6 5 6นะครับเหมือนกันเลยเนาะนี่ เนี่ยนะครับเพิ่มไปเป็น5 6 7ตรงนี้เป็น6 7 8จับคู่ไปนะก็เห็นไหมครับมันก็มาแต่เนี่ยมัน ถ้าตรงเนี้ยก็มานะ6 5เนาะ เนี่ย แต่ตัวนี้เป็นตัวกลับเนาะแต่มันมาในตัวนี้แล้วนะ ต่อไปนะครับวันที่16นะฮะ16พฤษภาคมผลปี60ออก891นะครับเพิ่มแต้มในหลัก10ก็เป็น901อันนี้ก็เป็น1 2 3จับเด่นๆเลยก็คือเด่นๆ1 2 3เด่นไว้ให้อยู่ในหลักหน่วยนะครับหลัก10ก็จะเป็น8 9 0 1นะครับนั่นแหละ3อยู่ตรงนี้0มาตรงนี้นะครับตรงๆเลยนะครับ0330แล้วงวดล่าสุดนะครับวันที่1มิถุนายนนะครับของในปี60ผลออก630นะครับแล้วก็จะเพิ่มแต้มเหมือนเดิมนะในหลัก10ก็เป็น3 4 5นะครับแต่ในหลักหน่วยก็เป็นในที่ใน0 1 2นะครับนั่นแหละนะครับถ้าจับคู่นะครับจับคู่ก็จะได้ในชุดนี้นะครับเอา0 1 2ไว้ให้อยู่ในที่ในหลักหน่วยนะครับ0 0 1 2ไว้ในหลักหน่วยนะครับ ต้องเป็น4ชุดเนาะ0 1 2 0 1 2 0 1 2ได้แล้วนะครับส่วนในหลัก10เราก็จะนำในตรงนี้ นะครับก็จะเป็น6 3 4 5เอา3 4 5 6ไล่ง่ายๆเลยนะครับก็จะเป็น0 3 1 3 2 3 0 4 1 4 2 4 0 5 1 5 2 5 0 6 1 6 2 6นะครับ ตรงๆนะครับตรงๆไม่ต้องไปกลับเลยนะครับเนาะไปกลับทำไมนะครับเนาะเปลืองตังค์นะครับซื้อไปตรงๆแล้วก็มาดูนะครับว่าเอ๊ะนะครับมันมาบนหรือมาล่างเยอะนะครับ เท่าที่ไล่ดูไปบนบนมาล่างบนมาล่าง บนบน ล่าง ล่าง ล่าง2งวดแล้วนะครับล่าง2งวดแล้วนะ ล่างมา2งวดแล้วก็มาบน ถ้าไปบนตามสถิติแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะมาบนอีกนะครับมีแค่นี้แหละเนี่ย มันมาทั้งบนทั้งล่างนะครับถ้า มาบนแล้วเนาะ บนล่าง มันไปบนแล้วนะครับมันมาล่าง2งวดติดเลยนะช่วงนี้นี่ คิดว่ามันไปบนงวดนี้น่าจะมาล่างอ่ะเน้นไปล่างแล้วกัน นะครับเนาะ ล่างนะครับก็ ซื้อไปนะครับนี่แหละ ซื้อตรงๆไปเลยนะครับไม่ต้องไปกลับแล้วก็ขอให้มาแล้วกันนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะครับบางทีพอหวยออกอาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกันกับในปกสลาก นะครับปกสลากนี่ก็ไปตรงกันกับเลข ประชากรนะครับสารคามนี่ ในงวดก่อนนี่ที่เป็น5525ชุมพรนี่ไปออกนี่แหละนะครับพื้นที่ประชากรนี่แหละความหนาแน่นเลยในรอบนี้จะออกไหมเนี่ยนะแต่ก็ไม่แน่นะครับ เนี่ยประชากรนะครับสารคามเนี่ย เนาะแล้วก็ไปตรงกันกับในเลขไหนอีกเนี่ย มี0 1 2 2 2 4นะเห็นไหมครับที่สี่ออกกันแหละ24นะครับเบอร์แฟกนะครับเนาะเนี่ย ก็ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับอาจจะออกก็ได้ นะครับลองดูเท่าที่ดูวันนี้นี่เป็นวันเกิดผู้ว่าพศอายุ อันนี้นี่น่าจะเป็นเบอร์โทรหรือเปล่านะครับเนาะ2824นี่แหละนะถ้าเท่าที่ดูนะครับถ้า มาดูกับในปกสลากเนี่ย ก็น่าจะเป็นในที่ใน2ตัวเลขนี้แหละนะครับ23นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ ใน พื้นที่ด้วยเนาะพื้นที่ก็เป็น1441เนี่ย144124เนี่ย นะครับแต่0ก็ ไม่แน่นะครับ0นี่ ถ้า0มานี่ก็05นะครับ นี่แหละ1 2 3 4เนี่ยครับนะที่น่าสนใจนะครับ ก็ลองนำไปจับดูแล้วกันนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับซึ่งจับในปี60ก็ถ้าสูตรมันเข้านะครับก็คงต้องได้ใช้ต่อนะครับสลับในที่ในงวดถัดไปก็มันก็ออกวันเดียวกันเนาะสลับในปี60แล้วก็ในปี66นะครับนี่แหละนะเนี่ยตามนี้เลยนะ เนาะ ไม่ต้องไปทำอะไรยากเลยนะครับเราสำหรับในที่ในสูตรนี้ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับหากในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดหรือวาจาใดนะครับเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ